สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับวันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูสายพันธุ์ปลากระพง อาหารเม็ดนะครับเป็นสายพันธุ์แท้นะครับ เรียกว่าเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดแท้นะครับ กินเก่งมากนะครับกินแบบไม่กลัวใครเลย ออกนอกฝั่งหน่อยในกระชังนู่นหน่อย นี่เข้าฝั่งแล้ว นี่เห็นไหมครับนี่ นู่นเลยนี่ออกเข้าฝั่งเต็มแล้ว นี่ไซส์ประมาณ2 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ อีกประมาณ10 วันก็เตรียมออกขายได้แล้วครับ รอกันหน่อยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับคุณลูกค้าที่จองเอาไว้นะครับเดี๋ยวให้สัญญาณนะครับว่าจะออกได้ชุดแรกวันไหนนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าทุกพื้นที่เลยทุกจังหวัดเลยนะครับที่ติดต่อมาแล้วก็ ออเดอร์กันเข้ามานะครับตอนนี้ยาวไปถึงมิถุนาแล้วครับตอนนี้ยอดจอง ฝากไปถึงทุกท่านนะครับมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะ ของดีต้องใช้เวลานิดนึงนะครับรอเวลากันสักหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูปลาประมาณนิ้วครึ่งครับ นี่ครับ ดูนิ้วครึ่ง เห็นไหมครับนิ้วประมาณนิ้ว2 นิ้วครึ่งนะครับที่นี่ เขาจะกินน้อยหน่อยแต่ว่าจะจับกลุ่มกินไหมครับ เนี่ยประมาณนิ้ว2นะครับ เลี้ยงในบ่อดินนะครับแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับเลี้ยงในบ่อดินนะครับก็ ท่านใดที่จะนำไปเลี้ยงในบ่อดินก็สามารถที่จะไปเลี้ยงได้เลยเพราะว่า เราเลี้ยงในบ่อดินอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ กินกันจะๆเลยนะครับ อาหารเม็ดล้วนเลยครับ กินเก่งมากนะครับ อาหารเป็นเรียกว่าเกรดพิเศษนะครับโปรตีนประมาณ 46% นะครับ เรานำเข้ามาครับจากต่างประเทศนะครับ มาดูอาหารเม็ดครับเนี่ยเม็ดเล็กๆจิ๋วๆนะครับ เราเน้นคุณภาพนะครับที่นี่ที่ฟาร์มเพชรนี่ต้องเน้นคุณภาพไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะให้มั่งนี่ครับนี่หยอดให้ดูนะครับนี่ เขาจะตั้งเป็นกลุ่มๆนะครับ อาหารเม็ดนะครับ นี่ เห็นไหมครับเคยขึ้นมาเป็นกลุ่มๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับกลุ่มดำๆเห็นไหมครับนี่ อาหารเม็ดแท้นะครับอันนี้ไซส์ประมาณนิ้วกว่านิ้ว2เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูนู่นครับประมาณใกล้ๆ2 นิ้วครับ นี่ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งเก่งครับเนี่ยไหมครับกินเก่งนะครับ ไปกันในวงหน่อย นะครับต้องล้อมวงนะครับเพราะว่าอาหารจะออกนอกวงครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไซส์ประมาณใกล้ๆ2 นิ้วนะครับ จะเล็กกว่าไซส์เมื่อกี้นิดนึง นะครับ ปลานี่เราไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับมันเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งเราจะลงบ่อหนึ่งก็ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 นะชุดหนึ่ง ก็ฝากไปถึงพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวอาหารเม็ดแท้นะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพจได้เลยนะครับ สอบถามกันได้นะครับ ดูกินบ้างครับนะ กินเก่งมากนะครับ เนี่ยมุมนี้ครับมุมนี้นั่นแหละ นั่นเห็นไหมครับ ขึ้นม้วนเลยครับ ไม่กลัวคนครับปลาที่นี่ไม่กลัวใครครับ เพราะว่าเราฝึกเขาตั้งแต่เล็กอยู่แล้วนะครับ กินตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตั้งแต่ไซส์ปลาเซนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะชินกับคนให้อาหารนะครับ ชินกับการถ่ายคลิปเนี่ย เพราะว่าผมถ่ายคลิปเขาตั้งแต่เด็ก ๆอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านเลยติดต่อกันได้นะครับ พูดคุยกันได้กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ลงได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับ ฝากไว้เลยแล้วกันนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เสียงดังมากไม่ได้ ครับพอผมถอยออกมาเขาจะกินกันดีมากเลยครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ท่านใดมีความสนใจก็ตอนนี้มีจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เรามีรถจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ปลอดภัย 100%นะครับ ไปถึงบ่อท่านนะครับ มีการปรับน้ำปรับอุณหภูมิให้นะครับ เรียกว่าลงบ่อแล้วต้องรอดปลอดภัย 100%นะครับ ฝากไว้เลยแล้วกันเทคนิคมากมายในการเลี้ยงปลาของเพชรนะครับ เลี้ยงยังไงให้ต้นทุนต่ำนะครับ เลี้ยงยังไงให้ปลาเนี่ยมีเรียกว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เรียกว่าไม่มีเชื้อไม่มีโรคนะครับ มีเทคนิคมากมายครับ ทฤษฎีนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่คิดกันเองนะครับ ทฤษฎีที่เพชรจะถ่ายทอดให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เรียกว่าเป็นของวิทยาศาสตร์ที่ทดลองมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยกันนะครับ กับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะขยายบ่อเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งจองมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้จองไปถึงพฤษภาแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ที่คอยติดตามกันนะครับ กับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับ 0836673525 นะครับ อยู่สมุทรสงครามนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ มาดูกันที่ฟาร์มได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ